คุณผู้ชมคะ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาคือวันเอดส์โลก แต่สถานการณ์ในระดับโลกดูเหมือนจะเข้าข่ายที่น่าเป็นห่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิด-19 ทำให้รัฐบาลหลายๆประเทศเริ่มที่จะไม่ค่อยให้การสนับสนุนเรื่องยาและการดูแลผู้ติดเชื้อ HIV มากเหมือนในอดีต ทำให้องค์การสหประชาชาติที่ดูแลเกี่ยวกับเอดส์ก็ออกมาเรียกร้องนะคะ และเห็นว่าควรที่จะต้องปรับปรุงสถานการณ์ให้ดีขึ้นเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อ HIV อย่างจริงจังค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เฟรดดี้ เมอร์คิวรี นักร้องนำวงควีน หนึ่งในบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขาเสียชีวิตจากการติดเชื้อ HIV เมื่อ 30 ปีก่อน เขาได้ออกมาแถลงยืนยันว่าเขาติดเชื้อ HIV 1 วันก่อนเขาจะเสียชีวิต ยุคนั้นผู้ติดเชื้อ HIV ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ทำให้เข้าไม่ถึงระบบการรักษา ระยะเวลาต่อมาสังคมเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์มากขึ้นกว่าเดิม
Oh, you've caught me in a good mood!
แต่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา สถานการณ์โควิด-19 ทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV ทั่วโลกมีอุปสรรคต่อการเข้าถึงระบบการรักษา
Et avant la Covid, il y avait aussi Ebola. Et ça a eu tellement d'impact
ชองหลุย โทเยโกเปมา
sur notre prise en charge.
ผู้ติดเชื้อ HIV ระบุ ว่าในคองโก
Tout d'abord,
การระบาดของทั้งอีโบลาและโควิด-19 ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการเข้ารับการรักษา ความตระหนักต่อโรคเอดส์ต่างจากเดิม พวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนด้านอาหาร ด้านการเงิน บริการทางการแพทย์สำหรับกลุ่ม HIV เหมือนก่อนหน้านี้ ระบบช่วยเหลือการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้ป่วยก็ไม่มี เพราะภาครัฐหันไปให้ความสำคัญกับโควิด-19 วินนี่เบียนยีมา ผู้อำนวยการ UNAIDS ระบุว่าช่วงการระบาดของโควิด-19 UNAIDS พบว่าปริมาณการตรวจหาเชื้อ HIV น้อยลง จำนวนผู้ติดเชื้อที่เข้ารับยาต้านไวรัสลดลง ทำให้กังวลว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไป ผู้เสียชีวิตจาก HIV อาจจะสูงถึง 7,700,000 คนภายในระยะเวลา 10 ปี
Now COVID has hit us and is pushing us further off track. We saw, especially in the first phase of the pandemic, 2020, we saw disruptions in prevention services. We saw fewer people coming to get the prevention tools, fewer people coming for testing, people dropping out of treatment because they were afraid of going to clinics and lining up for a long time, or they were restricted by the public safety measures.
ขณะที่ผู้ติดเชื้อ HIV ในไทยก็พบอุปสรรคการเข้ารับการรักษาในช่วงแรกของสถานการณ์โควิด-19 โดยเฉพาะการตรวจหาเชื้อ HIV ที่ต้องไปตรวจที่สถานพยาบาล
ถ้าคนที่มีเชื้อแล้วเนี่ย ทุกโรงพยาบาลได้รับสัญญาณว่าให้สต็อกยาต้านไว้ให้เพียงพอสำหรับที่จะจ่ายให้กับผู้ติดเชื้อเนี่ยอย่างน้อย3เดือน6เดือนเนี่ยคุณสามารถจ่ายได้เลยเพื่อที่จะทำให้เขาไม่ต้องมาโรงพยาบาลเยอะขึ้นแต่ว่าในช่วงที่มันมีการระบาดของโควิดเยอะๆแล้วก็กังวลกันเยอะเนี่ยหน่วยบริการเองเนี่ยก็ปิด หรือว่า ลดการให้บริการลงไปนะครับซึ่งมันก็เลยอาจจะทำให้ คนที่จะไปตรวจเลือดก็อาจจะ ยังไม่ได้รับบริการอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแต่ผมคิดว่าไม่มากนะครับ
วันเอดส์โลกปีนี้มีคำขวัญว่ายุติความเหลื่อมล้ำยุติเอดส์สาระสำคัญคือมุ่งเน้นการเข้าถึงคนที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังรวมทั้งเน้นถึงความไม่เท่าเทียมกันที่เพิ่มขึ้นในการเข้าถึงบริการที่จำเป็นเกี่ยวกับเชื้อ HIV
การรณรงค์ของทั่วโลกเนี่ยมันก็เจอเจเนอเรชันเนี่ยเริ่มเจอเขาก็เลยพูดกันถึงว่าถ้างั้นมันต้องพูดถึงเรื่องการยุติการเลือกปฏิบัตินะครับเราต้องไม่ให้เหตุแห่งสุขภาพไม่ให้เหตุแห่งการมีเชื้อ HIV เนี่ยไปเป็นเหตุกีดกันให้เขาไปเรียนไม่ได้ไปทำงานไม่ได้นะครับ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ ทำให้ HIV ยังคงเป็นวิกฤตด้านสุขภาพระดับโลกและ
Il y a des gens petits liquides, on ne le renverse pas, ça va?
ปัจจุบันโควิด -19 ได้เพิ่ม
Il n'y a pas de souci. Ils sont là.
ความไม่เท่าเทียม
Le C signifie contrôle.
และการหยุด
Le T signifie test.
ชะงักการ บริการ
Il fonctionne un peu.
ทำให้ชีวิตของคนจำนวนมาก
Il n'y a pas de souci. Trois types de résultats si vous voulez.
ที่ติดเชื้อ HIV มีความ
Vous comprenez?
ท้าทายมากขึ้น
Une fois que j'ai fini ça, je vais